เฟอร์นิเจอร์ไม้กับพี่โอ๊คเป็นของคู่กัน เวลาไปเที่ยวที่ไหนก็ชอบไปดูเฟอร์นิเจอร์ แม้แต่ในห้องทำงานของพี่โอ๊คก็เต็มไปด้วย ตู้ไม้ โต๊ะไม้ เก้าอี้ไม้ แท่นวางประติมากรรมไม้ ลวดลายสวยงาม และทำมาจากไม้ที่หาได้ยาก วันนี้พี่โอ๊คพอมีเวลาว่าง เลยพามาชมมุมเล็กๆในห้องทำงาน ที่ใครๆมาก็ต้องมาชื่นชม พี่โอ๊คก็ชอบภูมิใจนำเสนอและเล่าให้ฟังว่า ตู้ใบนี้พี่โอ๊คได้มาจากประเทศฝรั่งเศส อายุก็ร่วมร้อยกว่าปี หรือในช่วงยุคสมัยพระเจ้านโปเลียนที่สาม เมื่อตอนนั้นพี่โอ๊คได้มาพร้อมกับเก้าอี้ไม้กับโต๊ะทำงานไม้ที่มาในชุดเดียวกัน โดยวัสดุของเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ทำมาจากไม้สัก ซึ่งเป็นไม้ที่หาได้ง่ายในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยปกติแล้วเฟอร์นิเจอร์ยุโรปที่เห็นทั่วๆไป มักจะทำจากไม้มะฮอกกานี ไม้โอ๊ก หรือไม้วอลนัท เพื่อนๆสงสัยเหมือนกันไหมว่าทำไมเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ที่ได้มาจากฝรั่งเศสถึงทำมาจากไม้สัก และฝรั่งเศสนำไม้สักมาจากไหน ท่านใดทราบลองคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ